เปญนี้นะคะ หอมก็บอกว่าเป็นความโชคดีของแฟนๆ Shopee จริงๆ เพราะว่า Shopee เนี่ยแจกหนักทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่แจกทั้งบ้าน แจกทั้งรถ มันสร้างความชุ่มชื่นหัวใจให้กับประชาชน เพราะว่าไม่ใช่แค่ของรางวัลที่แจกอย่างเดียวนะ
อ่า
เวลาที่คุณไปซื้อของอ่ะ ส่วนลดต่างๆเนี่ยช่วยประชาชนจริงๆฉะนั้นก็
อืม
ช็อปเนี่ยช็อปกันให้เต็มที่เลยค่ะ ช็อปกันให้เต็มที่เลยค่ะกับ Shopee หอมว่าคุ้มคุ้มสำหรับคนที่เป็นแฟน
อืม
Shopee จริง ๆ ค่ะ
เรารอไหมคะ
อะไรนะคะ
รอไหมคะ11 11
รอ 11 11 12 12 10 10 รอหมด ว่าเขาจะโทรมาไหม แต่นี่ก็เป็นสิ่งนักช็อปเหมือนกันค่ะ
อ่า
เคย search ว่า Shopee มันมีทุกอย่างจริงไหม
อ่า
พิมพ์คำว่าใบตองสด
มี
มี ก็คือเอาจริงคุณมีทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็สนับสนุนเรื่องการช็อปออนไลน์เนาะ
ฝากค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อย
ขอฝากแฟนๆเลยนะคะ คือตอนนี้การช้อปปิ้งของเรา สไตล์การช้อปปิ้งมันก็เปลี่ยนไปละ การสไตล์การช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยตอนนี้มันก็คือง่ายสะดวก แล้วก็เรื่องของราคาเราได้ของที่ราคาถูกส่งไวที่สำคัญนะคะ ติดตามไลฟ์จาก Shopee ไปเรื่อยๆเนี่ย Shopee ก็จะมีของรางวัลที่แจก เอาเป็นว่าคุ้มอ่ะซื้อได้ของด้วยแล้วก็คุ้มด้วยค่ะ
อืม
วันเกิดกดซื้ออะไรครับ
คะ
วันเกิดกดซื้ออะไรครับ
วันเกิดไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ก็ไปทำบุญ แล้วก็มีคุณมาตูมคุณรัศมีแขกก็ช่วยสมทบทุนด้วยมีเพื่อนๆอีกหลายคน
อืม
ช่วยกันสมทบทุนค่ะ ก็ปีนี้ก็พาลูกๆไปดูวิถีชีวิตว่า อันนี้เขาเรียกว่าไถ่ชีวิตโคกระบือนะ ช่วยเขายังไงเงี้ยก็อธิบายให้เขาฟังค่ะ
มันพอ <laughs> แต่พอแบบตัวเลขมันมากขึ้นการแบบที่จะฉลองวันเกิด
ตัวเลขมันมากขึ้น
เออการฉลองวันเกิดต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไป
หมายถึงตัวเลขผู้ชายที่
โอ้ย
อายุเหรอ
เอาอายุก่อนเอาอายุก่อน
ไม่เคยกังวลเรื่องอายุเลยค่ะ
อืม
ต่อให้ตัวเลขจะก้าวไปแบบข้างหน้ากี่ปีกี่ปี แต่ถ้าสารเคมีมันยังแน่นยังแน่น ดิฉันบอกเลยว่าดิฉัน ดีใจที่เราสามารถที่สตาร์ฟร่างเราไว้ได้ขนาดนี้ คืออายุขนาดนี้แล้วถ้าได้ขนาดนี้คือ happy แล้ว แล้วก็บอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไป ดิฉันก็จะยังยื้ออายุ ดิฉันจะยื้อกาลเวลาไปเท่าที่ดิฉันจะทำได้ค่ะ
อ่า
มันต้องใช้สารเคมีเยอะขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
จะพูดอย่างนั้นทุกวันนี้กินแทนน้ำแล้วค่ะ สารเคมีก็เอาเข้าไปแต่ว่าเราก็ศึกษาไง อย่าเอาที่มันเป็นโทษกับร่างกาย แต่นี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ถึงขนาดที่ หน้าต้องเป็นกระดาษ A4 ก็ชอบให้มันมีริ้วรอยมีอะไรตามวัยบ้าง แต่ก็อยากให้รู้สึกว่าตัวเองดูเด็กกว่าอายุ แค่นั้นก็คือ happy แล้ว
ขอพรอะไรให้ตัวเองบ้างก็เจ้า
ขอส่วนใหญ่จะขอให้แบบว่าเรามีสุขภาพแข็งแรง ตอนนี้ถ้าขอก็คือปลอดโรคเนาะ
อืม
จะใช้ชีวิตยังไงให้แบบ ฉันปลอดโรคคิดแค่นี้เองจริงๆค่ะ
ไม่ขอเรื่องผู้ชายอะไรแล้ว
เออขอความรักดีๆบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แขวนเต้าแล้ว
แฟนเต้า
ค่ะ ตรงนี้คือ stop ค่ะ stop แต่ตรงอื่นก็คือ welcome <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
เร็วค่ะ ก็คือว่าตอนนี้พักเรื่องหัวใจอ่ะไม่ได้ตามหาคืออยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกพอช่วงโควิดมันได้อยู่กับลูกมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเรา happy นะชีวิตเราก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันถึงจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากแขวนเต้าอยากวางมือจากเรื่องผู้ชาย
เออเราต้องหยุด
เออ เหมือนกับได้
จะได้เป็นแบบอย่าง
เจอคนล่าสุดเราเหมือนเรามีโอกาสได้เจอคนที่ใช่แล้วเราก็รู้แล้วว่าอ๋อเจอคนที่ใช่มันเป็นแบบนี้นะแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกอยากหาคนอื่นอีกเลยอ่ะเหมือนมีความ
อืม
เขาดีที่สุด
สุขแล้วคนได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันเพราะว่าเรามันไม่สมหวังเราก็เลยแบบถอนใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เราความรู้สึกความสุขเรามันเต็มจนรู้สึกว่าไม่อยากหาเรื่อง
อืม อืม
คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเจอแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันก็กลายเป็นเสียเวลาทั้งเราและเขา ถ้าวันนี้มันมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันทุกวันคือวันนี้พูดว่าแขวนเต้าแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยแต่ถ้าพรุ่งนี้ถ้าเจอก็คือเป็นคำสัมภาษณ์ของวันพรุ่งนี้นะคะ เข้าใจไหมคะอันนี้คือ มันต่างกรรมต่างวาระเนาะคือพูดนะปัจจุบันว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังแบ่งใจไว้ปุ๊บปั๊บรับโชค
ก็ถ้าเกิดแบบส้มเหรอเกิดพระเจ้าเขาให้มาพระเจ้าบอกโอ้โหคนนี้แบบดีมากเลยนะของก็ต้องเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นไปได้
แสดงว่าคนใหม่จะต้องดีกว่า
ตัวเออมันต้อง perfect
คนที่ผ่านมา
หอมว่าไม่ใช่ดีกว่าหรอกมันใช่
อืม
หอมเจอคนที่ใช่มาเนี่ยไอตัวหอมเองก็ดันดีไม่พอเราว่ามันคงเป็นเรื่องของจังหวะของเวลาที่มันเจอกันแล้วมันพอดีเข้าใจซึ่งกันและกันเรื่องการทำงานนะแล้วเราก็มีลูกนะค่อนข้างกังวลว่าอย่างเรามีลูกใครเขาจะมาแบบจริงจังจริงใจกับเราจะมารักลูกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เรารักไหมก็มันกังวลเยอะค่ะก็เลยคิดว่าถ้าไม่มีมันก็ง่ายกว่า
คือหรือห่วงเรื่องลูกด้วยว่าเออกลัวจะเข้ากับเขาไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหอมในการสร้างครอบครัวอะไร
กังวลเรื่องลูกที่สุดค่ะกลัวว่า ก็อย่างที่เราเห็นข่าวเนาะพ่อลงพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีนี่ก็ทางไปทางพ่อเลี้ยงอยู่แล้วอะเราก็ <laughs> แบบเขาก็มีแบบสมมติถ้าพ่อเลี้ยงเขาพูดอะไรเป่าหูเรานิดนึงเราก็แบบปกป้องลูกไม่ดีลูกไม่ดีหรือเปล่าอะไรมันมีความเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าถ้างั้นอ่ะเราก็ห่างจากอะไรที่คิดว่า อาจจะนำเรื่องเข้ามาในบ้านก็ได้อย่างเงี้ยดีกว่าแต่ลิ้นพันกันเลยพูดว่า <laughs> ค่ะแต่ว่าค่ะตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วมีความสุขกับลูกมาก
ไม่เหงาเหรอคะแบบ
ๆบางครั้งเหงานะโดยเฉพาะเวลาดูโฮมทาวน์ชาชาชา บอกเลยว่าขึ้นมากแบบโอ๊ยตายแล้วอยากมีแฟนอยากมีความอยากเจออะไรน่ารักน่ารักอย่างนั้นแต่ว่า
ไปหัวหน้าห้อง
หัวหน้าโฮงอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่ามันก็คือละครแหละการเจอคนที่มันใช่จริงๆอ่ะซึ่งเราก็ดันมีพันธะอีกวัยนี้แล้วอย่างเงี้ยมันก็คงหายากยิ่งกว่าเดิม ก็ไม่หาค่ะแต่ถ้าเกิดจะเข้ามาก็ถือว่าเป็น destiny
อ่า
เพื่อนเพื่อนไม่มีแนะนำบ้างเหรอพี่หอม
เพื่อนมีแต่เกย์
หมายถึงเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างนี้ต่าง
เพื่อนเหมือนแบบเวลาที่ผู้ชายแบบเหมือนสนใจในเราอย่างเงี้ยเขาเข้าผิดทางเขาไปเข้าทางมะตูม แล้วมะตูมเป็นคนที่เอะอะหยิบอะไรเข้าปากตลอดเวลา ก็คือ ไม่ถึงเราไม่ถึงเรา
ไม่ถึงไม่ถึง
ใช่ค่ะ
แต่คนที่แล้วพี่มะตูมก็
คนที่แล้วเขาปฏิเสธมะตูม
อ๋อ
มันเลยถึงเรา ก็บอกตรงนี้ว่าเข้าทางรัศมีแขจะดีกว่า
อ่ะพูดถึงเรื่องออนไลน์อย่างล่าสุดเราเจอมิจฉาชีพ
ค่ะ อ๋ออู้โมโหมาก
เล่าเลยค่ะ
นี่หลอกขายไข่ไดโนเสาร์ชั้น600 บาท คือเอาจริงๆนะนี่ก็ได้ยินเรื่องออนไลน์อย่างเงี้ยมาเยอะแล้วไอ้ประเภทที่แบบมาเก็บเงินปลายทางซึ่งก็ท่องไว้ว่าไอ้เก็บเงินปลายทางมันมีมิจฉาชีพแต่วันที่เขามาส่งอ่ะเราอยู่ต่างจังหวัดจริงๆแล้วแม่บ้านเขาก็เห็นว่าเป็นชื่อต้นหอมบางทีต้นหอมก็มีเก็บเงินปลายทาง เขาก็โทรถามเราแล้วล่ะแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรบ้างงั้นรับไว้แล้วกันอยากรู้เหมือนกันว่าคนอย่างเรามันจะโดนไหม และสรุปก็คือมันโดน600กว่าบาท690 บาทให้ไข่ไดโนเสาร์โง่ๆฉันมา เป็นพลาสติกเลยแล้วก็คือไขลานอะไรก็ไม่ได้ ให้มานั่งต่อไดโนเสาร์แต่ว่าลูกชอบ
อืมโอ้
ลูกก็คือไดโนเสาร์ลูกก็คือไม่รู้เรื่องว่ามัน600กว่าบาท
เออ
แต่นับจากนี้ก็เลยโอเคงั้นบอกที่บ้านเลยว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางสมมุติว่าซื้อของปุ๊บก็ให้ตัดบัตรไปเลย
แต่มันเช็คดูไม่ได้เหรอพี่หอมว่า
อะไรแบบนี้
มันส่งมาจากไหนอะไรเงี้ย
ต้นทางจากไหน
เขาอย่างนี้ค่ะมันมีช่องโหว่ตรงที่ว่า ถ้ารับของแล้วเปิดปุ๊บคืนไม่ได้ อันนี้หอมก็เลยรู้สึกว่าถ้าขนส่งอ่ะ ช่วยผู้บริโภคเรื่องนี้ได้จะดีมากเพราะในเมื่อขนส่งเป็นคนส่งของเงินยังไม่ได้จ่ายให้มิจฉาชีพอ่ะ
อืม
ฉะนั้นขนส่งควรช่วยผู้บริโภคนิดนึงได้ไหม ถ้าเกิดขนส่งไหนทำได้นะแบบ support ผู้บริโภคเรื่องตรงเนี้ย หอมว่าขนส่งนั้นน่าจะทำแบบมูลค่าได้เยอะอ่ะเพราะคนซื้อก็รู้สึกปลอดภัยอ่ะ
อืม
จริงๆคนโดนเยอะ
คนโดนเยอะมากแต่ด้วยความที่มันมีเงื่อนไขว่าถ้าแกะแล้วอ่ะ คืนไม่ได้แต่เวลาที่เราซื้อของอ่ะเราก็อยากรู้ไง เราก็อยากรู้ว่ามันสั่งอะไรไปมันแกะข้างในเป็นอะไรแต่พอแกะแล้วมันก็เลยมีปัญหาว่าคืนไม่ได้ก็ต้องรับสินค้าไปโดยปริยาย
แต่เห็นว่ามีอีกเคสนึงที่หอมโดนอันนั้นไม่ใช่เรื่องตัวเองใช่ไหมที่แบบว่ามีคนมากดออดขอเงิน
ไม่ใช่เรื่องตัวเองค่ะคือเราเลยพอเราเจอแบบนี้เราก็เลยแบบถ้างี้ทุกคนโพสต์แชร์กันไหมเรื่องมิจฉาชีพใครเจออะไรแบบไหนบ้างซึ่งอันเนี้ยหอมรู้สึกว่ามันใหม่ก็คือเคาะประตูหน้าบ้านแล้วก็บอกว่าทำงานอยู่บ้านข้างๆเนี่ยค่ะแต่เฮียไม่อยู่ลูกต้องไปโรงพยาบาล ขอยืมเงินหน่อย500อะไรเงี้ยบางที ข้างบ้านก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มากมายก็ช่วยไปแต่สุดท้ายก็ไปถามเฮียว่าเนี่ยใช่ลูกน้องเฮียหรือเปล่าเฮียก็ไม่รู้ ก็คือโดนมิจฉาชีพไปแล้วก็เลยบอกทุกคนว่าก็อาจจะต้องเช็คนิดนึงว่าถ้าเกิดใครมาเคาะประตูขอเงินหน้าบ้านอ่ะอาจจะให้พึงระวังว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ค่ะ
ก็ถือเป็นอุทาหรณ์เนาะก็สำหรับนักช็อปด้วยเพราะว่าใกล้ๆแล้ว
ใช่ ติดไฟก่อนเดี๋ยวหน้าไม่สวย
ใบเตย
ก็คือสถานการณ์ตอนนี้เนาะมันก็ คนก็ลำบากมากขึ้นแล้วมิจฉาชีพเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นใจประชาชนที่กำลังเดือดร้อนคือมีความเห็นแก่ตัวในการที่อยากจะได้ของคนอื่นอ่ะฉะนั้นเราในฐานะประชาชนเองเราอาจจะต้องดูแลตัวเองเพราะบางทีกฎหมายก็ทำอะไรกับคนเหล่านี้ได้ไม่ถึง หรือบางทีเราก็เบื่อหน่ายที่จะไปแจ้งความกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะ บางทีตำรวจก็มีงานมากมายเนาะ มันก็คือดูแลตัวเองหรือถ้าเจออุทาหรณ์อะไรก็ลองโพสต์บอกในโซเชียลเพื่อช่วยเตือนคนอื่นๆในยุคนี้ค่ะ
โอเค
เอ๊ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
คุณจะหอมจ๋า
มงค่ะ
อันนี้
อินเสิร์ตก่อนค่ะ